ทั้งนี้โครงการนี้เป็นโครงการของสำนักงานชาติครับที่ขับเคลื่อนพร้อมกันทั่วประเทศ 1,483 แห่งนะครับ ความสำเร็จของโครงการปัจจัยแห่งความสำเร็จของโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้รับความร่วมมือจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายอำเภอผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและที่สำคัญสุดจะไม่ได้รับความร่วมมือถ้าไม่รับความร่วมมือจากครอบครัว จากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โครงการเราเคลื่อนต่อไม่ได้ครับแต่ถ้าได้รับความร่วมมือ จากทุกภาคส่วนทุกภาคีเครือข่ายแล้วผมเชื่อว่านะครับ ยาเสพติดในพื้นที่ในชุมชนนั้นๆจะลดน้อยลง เมื่อยาเสพติดในพื้นที่ลดน้อยลงสิ่งที่ตามมาก็คือความสงบสุขในชุมชนนั้นครับ
จริงๆแล้วเรื่องของปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่ควบคู่อยู่กับสังคมบ้านเราเนี่ยมายาวนานนะครับในวันนี้เนี่ยรู้สึกอบอุ่นใจมากๆนะครับที่ท่านพลตำรวจโทภาณุรัตน์ หลักบุญนะครับท่านรองจเรตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญได้ลงมาตรวจเยี่ยมโครงการถึงในพื้นที่นะครับตำบลโคกไทยของเราในวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วปัญหายาเสพติดเนี่ยก็อาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาหลายๆอย่างที่ตามมาในสังคมได้นะครับวันนี้ผมคิดว่าโครงการลักษณะแบบนี้นะครับน่าจะมีการขยายผลให้ได้อยู่ในตำบลหรือในชุมชนอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าโครงการลักษณะนี้เหมือนกับเป็นการเอ็กซเรย์เลยนะครับในหมู่บ้านนะครับว่า มีผู้เสพผู้ค้านะครับจำนวนเท่าไหร่ผู้ที่ ติดยาเสพติดนะครับก็ได้รับการบำบัดได้รับโอกาสคืนสู่สังคมเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประกอบอาชีพนะครับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสันทนาการนะครับเหมือนกับเป็นการคืนชีวิตชีวิตหนึ่งนะครับให้กับครอบครัวเขาแล้วก็สังคมต่อไปนะครับส่วนของในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะครับเพื่อจะป้องกันปัญหายาเสพติดเนี่ยให้น้อยลงไปแล้วก็หมดไปในสังคมเราครับผม
ครับก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณทางผู้บังคับบัญชานะครับเริ่มตั้งแต่ท่านพลตำรวจโทภาณุรัตน์ หลักบุญรองจเรตำรวจแห่งชาตินะครับที่ รับผิดชอบงานยาเสพติดนะครับที่ได้นำโครงการอย่างนี้นะครับมา ให้ทางพื้นที่ได้ทำกันอย่างทั่วถึง 1,400 กว่าสถานีครับก็ทำให้เด็กกลับคืนสู่สังคมครับเหมือนกับได้บุญอีกทางหนึ่งครับ